สมุนไพรไทย อบแห้ง มะขามเปียก ใบเค็ง ใบต้นอย่างว่าต้นเม็กที่เพื่อน มาแล้วจ้า อึงอ่างอึงอ่างอึงอ่าง
ว่าที่ดาขามัน เดินไม่ได้สองสองขาเป็นยังไงโอ้แข็งแรงมีลูกแล้ว มัน แม่นบ่บ่มันถึกยา
มันถึกยาขาแมลงอะครับถึงเนาะ
คือยาหยังก่อน
ยาขาแมลงยาขาบด
ดีเออเออเหรอ
บักม่วงเขามาเกาม่วงเขาฉีดยาไอ้มดแดง
เอาแต่มันกินเด็ด
มันไปดมไปกินแล้วเขาฉีดเต็มโตเนาะ
แต่วันนี้ยังไงค่อยรู้ว่ามัน ถึงฉีดยา
ไอ้ม่วงพร้อม
แต่วันนี้มันหายเองกันบ่
มีเดียวนะมีตักมันสามตัว
เหลือ หลายตัวอยู่นี่ กินบ่เบิดดอกกินเพราะ มันถามหา
โอ้ยขันมันบ่สุกมาโอ้บ่เด้อเนี่ย อันนี้สุกแล้ว กินอย่างเดียว
เชิญครับพี่น้องทุกท่าน สวัสดีสวัสดีตอนเย็น ต้มอึ่งครับอืม นะพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอาจากตัววะแม่ <laughs> ผมเสียบอย่างที่
เอาอยู่ปีหน้าพุ่นละ ปีนี้บ่เอาน้ำดอก
อ่าครับ
โอ้โห
นะ จาก นี่
อืมแม่งวิ่ง
โอ้ อ่อนตัวนี้ไหม ต้องรอให้มันเย็นก่อนตัวนี้ไหม มันร้อนมันไม่ไหวตัวนี้ โอ้
เด็กๆเอิ้นมันมากินข้าวบอกมันเปิดไฟรถสันแม่
บ่เปิดดอก
เห็นหงบ่
ปิ้งเนี่ยพอเขาว่านั้นสุก
ย่านบ่เห็นหงกินข้าว
น้ำนาน
อืม
บอกได้เลยเสียผู้ผู้เบา
อ่อนตัวนี้
บ้านพอเขาสิตำบักทั่ว
อืมมันจะต้องสุก
ก็ติดตามอยู่เพราะว่าแนวกินมัน เราไปหาซื้อเงี้ยนเมียพันเนี่ยครับ
คือตามผิดมาเลย
เอาน้ำบ่
อยากอยู่ไปไปขึ้นเลย
เอามา
มาครับ
กูละตอน
น้องกอน้ำกัน เออ ตกลงไปโดดแม่งเอ้ยน้ำมันหอนอยู่มันบ่เหลียหรอก
ไม่เปิดไฟนะ
บอกลุงหน่อยเปิดไฟแน่
มัน
เข้าไปเข้ามา
เจ้า เจ้าเจ้าเห็นไหม เจ้าน้ำปลาเนี่ยครับ
มันก็น่าเปิดตาที่จะบอกเปิดไฟแน่
อืม
เออเนี่ย
อืมแรงเกิน เปิดไฟเปิดไฟแม่งมันอยู่แล้ว
นี่เจียวบ่มครับนะ เอาไปพี่โอเซ
มันเนี่ยแม่งเลย
ออกอยู่อึ้งมัน
อืม
อึ้งจะเป็นอึ้งกัน
พ้น
อึ้งพ่นอึ้ง อึ้งอย่างอึ้ง
มันไฟ
อืม
ไม่ถีบ มันถีบไม่แบบมาเบิ่งนะ ไป ไป
อืม
ถีบ
ตัวไข่ๆสองตัวกันนะ อืม
เดี๋ยวมันไม่ดีเช้ามันแข็ง
ไม่ก่อน
มันแข็งมันอีกขายเรียกขาย
อืม
ยันแต่คนมาซื้อ
ไปเบิ่งโทรศัพท์พอสูแม่ว่ามันสิมาส่งเมื่อใด
มัน
แม่นอยู่
ได้ยินแม่บอก
ที่ว่าเป็นห่วงขวัญของเดียวนี่แหละ
อืม
ขายของว่าเป็น
อืม
อ่าได้มาแต่ว่าบ่รู้ราคา
อืม อืม
อืม
ใช่ ไม่กินเงิน นี่นี่ ต้องกินเลยมันคัดกันเลย
ได้ยินแม่บอกว่าเบิ่งโทรศัพท์ศัพท์พ่อให้แม่เด้อว่าเขาสิมาส่งนมแม่เมื่อใด
อืม ตั้งขวัญแล้วว่าขวัญมันอยู่เห็น ออกไปอ่านออกมาทำได้ออกมาอีกแล้ว อืม
อืมเขาดูไปแล้ว
ต้มอึ่งให้ลุงมาต้มอึ่งมามา
อืม มันออกตลอด
อืม สายบุกเนาะ
อืม
แต่หนูกับบุกเนาะอืมเน่งบ่บุกกันไปเลย
ปิ้งเนี่ยลูกไก่สุกไป
เนี่ย มันสุดแล้ว เดี๋ยวตำสมนี่แหละตัวนี้
อืม
ผมว่า นี่ ฮะ หลายอย่างอยู่
มันถึงน้ำมือละแปดร้อยรอบ
อะไรเนี่ยเนาะคนหนุ่มอยู่เนาะ
ทั้งตรง
ว่า
ทั้งตรงมึงทั้ง
ที่ ที่ดึงทวนอยู่ที่ดึงทวนอยู่แต่ว่ามือว่างหมดละ
อัน มื่อเจ้าฟังเขาว่าที่คิวได้หลายอยู่วะ
อืม
เอ้ยคิวหลายอยู่วะ
นี่ก็ ที่น้องวัดนี่นะ
หยุด โอ้ยมันออกไปเมื่อไร ไม่ไหนของเนี่ยพ่อจะมาไหนทุก
เดี๋ยวมือนี่พาไปหาชิดุง อืม
แม่มาที่ดูเขาเบ เขาพ่อจูก็เลยขอมาได้พ่อจูก็เฮ็ดยากคือยังไงเด้
นี่เห็นป่ะ
เป็นไง
บอกพ่อจูน่ะ
โอ้
โอ้โห
นี่แค่นั้นน่ะ ตัวดำ
สี่สามเบา
อืม โอ้โห
ในเขาว่าบักยุด บอกเราเถอะไปขอโทษหลายๆคนว่า ว่าคนเอาแขนลงเถอะ
ว่าตัวหนึ่ง
ว่าครับว่าเนี่ยคนเด้อ
ไปเบิ่งน้ำพอถูก
ว่าบ่ ให้อภัยไปไหน มาโดนมันแนวขอบอยู่ ว่าคนเอา
โอ้แม่ตกเลย
ไปเที่ยวแล้วบางเลี้ยงแข็ง
<laughs>
อ้าว
เห็นกันหลายคนนึงเด้อ
แม่ก็เลยไปซื้อ มาม่ามาป่ะ เอากินกัน ไปอยู่หัน ที่แก
เอามึงดิ่งมันหรอก
ซื้อไว้
ได้แล้ว
โอ้ตายหมด โอ้
เนี่ยถุงปุ๋ยขายมันล้านหนึงตัวไหน
เนี่ย
กล้วยมันเป็นลูกเขยกลัวน้ำลาย
คลิปหน้าค่อยว่ากัน
อืม
คลิปลุงบอกไปหูไกลอยู่
อุ้ยยังไงยังว่าเป็นลูกเขยกูตัวนี้แหละ
โอ้ยหาบาทเขาก็เอาไม่ดอก
เอายังมาน้องไปตัวกันนะ
เมื่อไรว่า มึงไปหากูบ่ แล้วกูเสื้อคนนี้ไปให้แก บ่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  น้อยไปท่านนั้นไปหรอกนั่น เมื่อนสิเรียนหา พอแค่ จำนายอยู่เนี่ย
อืม
มันเริ่มสบายแล้วพอแค่
เดี๋ยวมือเคยทำงาน
อืม
เอาบ่
โอเค
โอ้ยหัว
เรื่องคอยเรียนก็เขา หาพอแค่จำนายอยู่ มันเริ่ม สบายแล้วพอแค่ เขาบอก เราอยู่แถวรีสอร์ทเนี่ย
ตัวไหนก็กิน เดี๋ยวมันอยู่ในนี้
อืม
ตัวไปตำบ่ แบ่งให้ไปตำ
อืม ตำทั่วบักทั่ว
เออ
อืมเขาตำทั่วบักทั่ว อืม
นี่แม่ลูกก็กินนม
อย่างว่าไฟเนี่ย ไฟ